การวิเคราะห์กลยุทธ์ทางธุรกิจบริษัท โฮมโปรดักส์ เซ็นเตอร์จำกัด มหาชน
แนะนำบริษัท ชื่อบริษัท โฮมโปรดักส์ เซ็นเตอร์จำกัด มหาชน ธุรกิจหลัก รวมศูนย์การค้าและบริการเกี่ยวกับบ้าน จุดขายหลัก สินค้าครบวงจร บริการติดตั้ง ซ่อมบำรุง สาขาทั่วประเทศ ออนไลน์หรือแพลตฟอร์ม ข้อเสนอแนะและการปรับปรุง 1. ลงทุนใน Digital Transformation เช่น AR หรือ ER ให้ลูกค้าออกแบบบ้านเสมือน 2. พัฒนา Modern App ที่ร่วมบริการครบวงจร เช่น ซื้อ นัดช่าง ติดตั้ง ดูประวัติบริการ 3. เพิ่มสินค้า Smart Home และ Green Product รองรับตลาดที่ยั่งยืน 4. ใช้ Big Data วิเคราะห์พฤติกรรมสมาชิก Home Card เพื่อนำเสนอโปรโมชั่นแบบ Personalization กลยุทธ์ผลิตภัณฑ์ใหม่ Home Pro Smart Living คือโซลูชันบ้านอัจฉริยะครบวงจร เช่น ประตูอัจฉริยะ อุปกรณ์ IoT ต่างๆ ระบบประหยัดพลังงาน บริการ Home Pro Card คือบริการหลังการขายและบำรุงรักษารายปี E-Marketing Plan for Home คือเปิดแพลตฟอร์มออนไลน์ให้ผู้ผลิตท้องถิ่นมาขายผ่าน Home Pro
หัวข้อวิเคราะห์สภาพแวดล้อมทางธุรกิจ จุดแข็ง 1. เป็นแบรนด์ที่รู้จักและเชื่อถือได้สูงในตลาดไทย 2. สาขาครอบคลุมทั่วไทยทั้งออฟไลน์และออนไลน์ 3. บริการครบวงจรขายติดตั้งซ่อมให้คำปรึกษา 4. ระบบสมาชิกที่สร้างฐานลูกค้าประจำ จุดอ่อน 1. ต้นทุนการดำเนินงานสูง ค่าเช่าค่าบริการสาขา 2. สินค้าบางประเภทมีคู่แข่งทดแทนได้ง่าย 3. การปรับตัวด้านดิจิทัลยังช้ากว่าคู่แข่งบางราย เช่น Shopee Lazada
วิเคราะห์สภาพแวดล้อมทางธุรกิจโอกาส 1. ตลาดรีโนเวทตกแต่งบ้านเติบโตหลังโควิด 2. แนวโน้มคนรุ่นใหม่สนใจ DIY และสมาร์ทโฮม 3. โอกาสขยายตลาดไปยัง CLMV กัมพูชา ลาว เมียนมา เวียดนาม 4. การเติบโตของอีคอมเมิร์ซและบริการเดลิเวอรี่ อุปสรรค 1. การแข่งขันรุนแรงจากโมเดิร์นเทรด ไทยวัสดุดูโฮมและไอเกีย 2. พฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนเร็ว หันไปซื้อสินค้าออนไลน์มากขึ้น 3. ภาวะเศรษฐกิจผันผวน ราคาวัสดุก่อสร้างสูงขึ้น 4. ความเสี่ยงด้านสิ่งแวดล้อม ความยั่งยืน ต้องลงทุนใน Green Product ค่ะ สมาชิกในกลุ่ม 1. วิลาสินี วิชิพงศ์ 2. วุฒิชัย ให้เจริญสุข 3. นัสริน อาแว 4. Sureeyana Mudo 5. สายน้ำทิพย์ศรีนาถ 6. นูรุลฮูดา สามะแอ 7. กิตติศักดิ์ คุมจิตสกุล 8. จักรธร ทองเสิร์ฟค่ะ และกลุ่มพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ